ฝนตกไหมทางนู้นน่ะแม่มาร้องเพลงก็ร้องไม่เป็นเหมือนแม่มาลี ไม่รู้จะคุยอะไร ฝนตกไหมทางนู้นน่ะแม่มาเพชรหรือยังบ้านหลังนั้นน่ะ ยังไม่เคยเห็นเนาะส่วนมากจะเป็นแต่เพื่อนเก่าๆอ่ะเพื่อนเก่าๆจะเห็นเพื่อนเก่าๆอ่ะ ทำงานไปด้วย เห็นเพชรชัดไหม กล้องส่องออกไปข้างนอกเนาะ เพชรก็ <laughs> พับผ้าไปด้วยทำงานไปด้วยพี่นานา ไลฟ์สดไปด้วย เฮ้ย อยู่กับสาม ร้อนระอุร้อนระอุสวัสดีจ้าน้องอันนาก็เจอ เปิด สดนะมีแต่เพื่อนเก่าๆ หมุนซ้ายหมุนขวาเลยเพชรเมื่อตะเกีย <laughs> ทักพี่ๆน้องๆก็ไม่ทั่วไม่ ขึ้นไหมใครขึ้นแม่มารี ช่วงนี้ แต่เมื่อกี้น่ะเห็นน้องอิงฟ้าพูดอยู่นะแต่เพชรก็หลงตาออกมาเห็นเนาะต้องรีบพับผ้า รีบพับผ้าก่อน ทำ ออก <laughs> กลัวตกใจฮ่าฮ่าฮ่าสั่น <laughs> เอาหน้าดักขึ้นไหมใครขึ้นแม่มารี ช่วงนี้ แต่เมื่อกี้น่ะเห็นน้องอิงฟ้าพูดอยู่นะแต่เพชรก็ห้องเพชรก็เงียบเงียบแล้วห้องเพชรไม่ห้องเล็กๆเนาะเหมือนกันกับห้องแม่มารีกับพี่นานั่นแหละ <laughs> ไม่ค่อยมีดวงตาหรอกเพราะว่าดวงตาก็ส่วนมากก็ไปให้แต่เพื่อน เพื่อนไปด้วยไลฟ์ไปด้วย ได้ปลูกกระโพด เดือนตุลา ตามสบายเลยนะคะเนาะตามสบายเลยเพชรก็ทำงานไปด้วย มากเลยหลับหนูก็หลับนะหนูฟังตลอดนะแต่หนูก็หลับช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่หนูอยากนอน หนูฟังตลอด น้องฮันน่าตอนนี้ก็ไปบ้านแล้วพี่ปองเราไม่ทั่วไม่ถึงกันเลยเข้าไม่ว่าจะเข้าห้องอาจารย์ไม่ว่าจะเข้าห้องน้องแพทไม่ว่าจะเข้าห้องน้องหนิง เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า เมื่อไหร่จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์สักทีเนาะ อยากนอนจังเลยง่วงนอนแบบสุดๆ <laughs> แม่มารีมาอยู่เป็นเพื่อนหนูำ ออก <laughs> กลัวตกใจ ฮ่าฮ่าฮ่าสั่น <laughs> เอาหน้า ทำงานบ้าน <laughs> ทำงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วย เก็บเสื้อผ้าย่า ดีนะเพชรหลานเพชรให้เครื่อง <laughs> มา แสบตาไหม ไม่ได้เดี๋ยว <laughs> แต่ไม่มีข้าวอ่ะต้องไปเอาอยู่บ้านหลังใหญ่ไม่รู้ว่าแม่หุงข้าวไว้ไหมไปดู ไปเอาเลยข้าว ทำงานบ้านไปด้วยพับผ้าไปด้วย โอ้ย ดูดิเพชร ผ่านจะ <laughs> ใครมาแล้วก็แวะมาพูด เมื่อวานนี้ใครเนาะคุณครูเจนเหรอ บ้านใหญ่คืออะไรเหรอพี่ ทำงาน คนหน้านี่ตัวเล็กมากเลย ใช่เนาะเราก็ ชื่นใจนั่นแหละ เหมือนแม่มารีบอกนั่นแหละ บ้าน หมู่บ้านใหญ่ก็หมู่บ้านห้วยเดือเรานั่นแหละความหมายอ่ะ เพชรอยู่ในบ้านหมู่บ้านห้วยเดือ โอ้